สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ 22 กันยายนครับ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันศุกร์นี้ จัดมาแบบเต็มพิกัดครับ 3 EP 3 EP EP 1 2 คู่ EP 2 2 คู่ EP 3 2 คู่ นะรบกวนติดตามกันให้ครบ แล้วท่านจะชอบตัวไหน คู่ไหนอย่างไรก็ตัดกันเลยครับ แต่ บอกเลยว่าวันนี้ มีพูลแฮนดิแคปโดดเด่นทั้ง 6 ตัวนะ ตัดไม่ลงไม่อยากตัดนะครับ เพราะว่ามันก็มีแค่ 3 EP 6 คู่เอง สบายๆ นะฮะ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ EP 1 EP 1 เนี่ยประเดิมด้วยสตุตการ์ดกับดาร์มสตัด โมนาโกกับนีส ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรกสตุตการ์ดกับดาร์มสตัดสตุตการ์ดกับดาร์มสตัดแข่งขันกันตอน 1:30 นะศึกบุนเดสสตุตการ์ดจะมาต่อที่ลูกควบ จริงๆแล้วชื่อชั้นไม่ห่างกันมากนะแต่ราคานี้ต่อแพงมากเลย เหตุผลที่ต่อแพงเพราะอะไรครับเพราะว่าสตุตการ์ดณนาทีนี้ตอนนี้ ให้ลืมภาพเก่าๆเมื่อฤดูกาลก่อนทิ้งไปได้เลยครับ เพราะช่วงเริ่มต้นฤดูกาลใหม่สตุตการ์ดร้อนแรงเหลือเกิน ลงเล่นไปแล้ว4เกมครับสตุตการ์ดชนะ3แพ้1มีอยู่9คะแนน ขึ้นไปรั้งอยู่อันดับที่4ของตาราง ถ้าเทียบคะแนนกับ2ทีมจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นและก็เลเวอร์แต้มห่างแค่คะแนนเดียว ต้องบอกว่าสตุตการ์ดไม่ธรรมดาครับ และที่ ร้อนแรงในช่วงนี้คือเกมรุกของพวกเขา เกมรุกของสตุตการ์ด4เกมที่ผ่านมาซัดไปแล้วถึง14ประตู ยิงมากที่สุดเป็นอันดับ1ของลีกตอนนี้นะ ไม่ธรรมดา วันนี้เจอดาร์มสตัดทีมน้องใหม่ครับ ก็ต้องบอกว่ายังคงต้องปรับต้องจูนอะไรอีกเยอะแยะมากมายเกมรุกยิงได้แต่เกมรับก็รั่วเหลือเกิน นะฮะ เรียกว่าหลายหลายครั้งทำท่าทำทางจะดีแต่ว่าเกมรับนี่ เป็นบ่อน้ำมันจริงๆปัจจุบันดาร์มสตัดเป็นทีมอันดับที่17รองบ๊วยนะ ลงเล่นไปแล้ว4เกมลีกไม่ชนะเลย เสมอ1แพ้3มีเพียงแค่1คะแนนเท่านั้น และที่หนักไปกว่าก็คือเกมรับอย่างที่บอก เสียไปแล้ว13ประตู เสียมากที่สุดในลีกตอนนี้หลังจากผ่านไปแล้ว4เกม นี่คือข้อมูลพื้นฐาน อย่างไรก็ตามครับสองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายไม่ได้ลังเลใจครับ บอกเลยวันนี้พู สุดทุกหน้าแฮนดิแคปสุดทุกหน้า นะเลือกเจ้าบ้านสตุตการ์ดปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วนทั้ง5ราย ไม่มีเห็นต่าง ช่องเสมอเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายไม่มีเห็นต่างช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้นทั้งหมด5ราย ไม่มีเห็นต่างผู้เลือกสตุตการ์ด แฮนดิแคปแม้จะเป็นราคาลูกควบที่ต้องยิงระยะห่าง2ประตู เจ้าทั้ง5รายเลือกยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ครบถ้วนทั้งหมด ในขณะที่ฝั่งบอลรองดาร์มสตัดปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด เมื่อภูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้สตุตการ์ดเล่นในบ้านแบบนี้ฟอร์มแรงแบบนี้ยิงเยอะที่สุดในลีกตอนนี้เจอกับทีมที่เสียเยอะในลีกตอนนี้ อะไรอะไรมันก็ชี้ขนาดนี้ อยู่ต่อสตุตการ์ดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวครับ ถ้าไม่มา บอลโอเคก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงแล้วอ่ะ นะเต็มที่แล้วแหละ ชี้ขนาดนี้ยังไงก็ต้องวางใส่ต่อสตุตการ์ดครับเป็น ตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 1ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปโมนาโกกับนีส เป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสแข่งขันกันตอนตี 2โมนาโกต่อครึ่งลูก เกมคู่นี้ก็มันหยดติ่งนะครับเพราะว่าเป็น2ทีมกลุ่มนำเจอกัน อันดับที่1กับอันดับที่4ความสนุกนอกจากจะเป็นทีมตัวตึงกลุ่มนำแล้ว มันอยู่ที่2ทีมนี้ผ่านมาแล้ว5เกมลีกยังไม่แพ้ใครเลยทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มีผลแพ้ชนะจะมีทีมหนึ่งที่ สถิติไม่แพ้ใครจบลง ในขณะที่ถ้าเสมอกันต่างฝ่ายแต่อย่างต่างยังไม่แพ้ใครต่อไป โมนาโกเป็นทีมนำจ่าฝูงครับลงเล่นไปแล้ว5เกมลีกชนะ3เสมอ2มีอยู่11คะแนน ในขณะที่นี้เป็นทีมอันดับที่4ครับ ลงเล่นไปแล้ว5เกมลีกพวกเขาชนะ2เสมอ3มีอยู่9คะแนนแต้มห่างกัน2คะแนน นะจ่าฝูงกับอันดับที่4ต่างยังไม่แพ้ด้วยกันทั้งคู่ ส่วนทีมขั้นกลางอันดับที่2และอันดับที่3เป็นทางแบรด และมาร์เซย์ ในขณะที่เปเชอยู่อันดับที่5ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายสำหรับเกมคู่นี้ ปรากฏว่าเจ้าทั้ง5รายไม่เชื่อใจโมนาโกไม่กลัวโมนาโกไม่กลัวจ่าฝูง ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดครบถ้วน5รายครับ แต่ช่องเสมอครับปรับขึ้น4ลดลง ปรับลดลง4เพิ่มขึ้น1เป็นเสียง4-1อ่ะ ปรับลง4นะเพิ่มขึ้น1มองว่าโอกาสเสมอมีมาก แต่ที่หนักเลยคือเจ้ามาชอบนีสทีมเยือน ปรับราคาลดลงทั้งหมดเลย5รายครบถ้วน เพราะนั้นภูนะครับภูเจ้าทั้ง5ราย ชอบนีสกับโอกาสเสมอไม่กลัวโมนาโก แฮนดิแคปโมนาโกครึ่งลูกเป็นเรท-5 เจ้าทั้ง5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อโมนาโก และปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนนิส และแม้ท่านใดที่เจอราคาไหลรอง จากจ่าฝูงต่อครึ่งลูกนี่ก็ว่าถูกแล้วนะ ได้เต็มด้วย แต่ถ้าท่านเจอราคาโมนาโกเหลือปอปาให้รู้ว่าไหลรอง แต่การจ่ายราคาเจ้าทั้ง5รายในแฮนดิแคปปอปายังจ่ายแบบนี้ คือเขียวทั้งหมดปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับลดลงทั้งหมดเป็นลูกศรสีแดงในช่องทีมเยือนบอลรองเหมือนกัน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ ก็ไม่อาจปฏิเสธที่จะสวนรองนี้ได้ครับ อยู่นี้ครับเป็นทีเด็ดตัวที่สุด10ดาวครับ นะจะยังรักษาความไม่พ่ายแพ้ต่อไป รองนี้เป็น ตัวทีเด็ด ในเรียกว่าตัวที่2ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ เพราะฉะนั้นครับใน EP 1 สรุปให้เลย2คู่ จัดไปตามนี้ วางใส่ต่อสตุตการ์ด ที่เจอดับตัด และส่วนรองนี้ที่บุกไปเยือนโมนาโก ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 2 ยังไม่ได้ฟัง EP 3 รบกวนติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมาก